เพื่อนๆคะ ในคลิปวิดีโอนี้มันคือรากหรือเหง้า ของหญ้าตะกรับ ซึ่งเมื่อล้างแล้วจะออกมาเหมือนในคลิปวิดีโอนี้ ตัวนี้เพิ่งล้างเสร็จใหม่ๆนะคะ ล้างเสร็จใหม่ๆ ก็จะเป็นเง่าๆอย่างนี้นะคะเพื่อนล้างเสร็จใหม่ๆ เสร็จแล้วจะนำไปผึ่ง ประมาณ1แดด1แดดก็คือผึ่งเอาประมาณตีไปว่าผึ่งสัก2หรือ3ชั่วโมง เพื่อให้แบบว่าความชื้นมันออกไปสักนิดนึงกะว่าเวลาจัดส่งให้ลูกค้าแล้วลาไม่ขึ้นแค่นั้นแหละ นี่นะคะก็จะจัดส่งให้กับเพื่อนๆที่สนใจสั่งรากตะกรับ หรือ กกสามเหลี่ยมเล็กกันเข้ามาใครที่สนใจอยากจะได้ 0876069955 ID Line AUNGSARA 09 ค่ะเพื่อนๆคะกับ สมุนไพรรากหญ้าตะกรับขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ